Jump.
เฮ้ยเข้าไปคุยมันน่าจะเข้าโรงนอนเก่าพวกมึงมาถึงกันยังไง
เนี่ยกำลังถึงเขา
จะแกล้งปะล่ะ
ไม่งั้นถ้ามันเข้าโรงนอนเก่าปาเบิร์ดใส่แม่งเลยสัตว์ ไอ้มันอยู่ตรงป้อมเขียวมันอยู่ตรงป้อมเขียว มันใส่เสื้อสีเขียว
ล่อมันเข้ามาในข้างในอ่ะข้างใน
ไอ้มันถือปืนแล้วมันถือปืนแล้ว
ล่อมันเข้าในโรงนอนดิ
เอ้ยเอ้ยอยู่เฉยอยู่เฉยมันดูคนอยู่เห็นนะเห็นนะ
เออเห็นเห็นเห็น
เออดูไว้ไอ้มันเอาเว้ยรอมันเข้าไปรอมันเข้าไปอย่าเพิ่งเดินดิปืน
ลอมเข้าโรงนอนอ่ะแล้วก็เรียกแล้วก็คุยกับมันตอบ
มันได้ยินเสียงเห็นมันได้ยินเสียง
Put your gun down now บอกเงี้ย Put your gun down now
เข้าไปแล้ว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 ไปไปไปปิดประตูแล้วบอกมัน
ปิดประตู Put your gun down now
ดูไว้ดูไว้ดูไว้
เดี๋ยวกูดูไว้ปืนเข้าปิดประตูก่อน
มันไปไหนละลงนอนปะ
มันเข้าไปห้อง
นอนที่ใต้
มัน
Hey
อยู่ปิด ประตูปิดประตู
hey dude hey dude
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูดิ
stop stop
Hello?
Put your gun down now.
เออ
Put your gun down now.
Put your hands.
Show your hand and get out.
พูดหลายๆครั้งมันหลอน
Slowly slowly. Put your gun down.
Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up.
โอเคโอ เคเขาเอาปืนออกแล้ว Come on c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 ome on. Slowly slowly slowly.
Put your hand, put your hand F2 บอกเงี้ย
Show your hand show your hand. F2 F2.
Hello, bud, you hear me?
Show your hand up.
เฮ้นั่นแหละ
Sit down sit down sit down sit down.
What's your name? What's your name?
ใครเอาเขียวอะ
Where you from?
Scotland.
สกอตแลนด์
โอเคสกอตแลนด์
ไอ้เหี้ยนี่
สกอต
Scotland. Oh, okay.
กอตแลนด์หลายสัตว์กูไม่สนใจหรอก
Hey, what's your name?
I'm from
Bobek?
อุ้ย
Bobek?
Baba.
M67
Yeah.
Myanmar.
ท็อปท็อปท็อป
Over there, over there, over there.
ท็อป
ฮะ
Get in.
มีระเบิดปะ
มี
วางไว้ในกระเป๋าเอา
ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าวะไอ้ใส่เสื้อผ้ามันดีกว่าเดี๋ยวกูใส่เสื้อผ้ามันเดี๋ยวกูใส่เสื้อผ้ามัน
เออใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า เออ เออใส่ในเสื้อผ้าแล้ว
Okay.
active แล้วเราก็ไปนะเว้ย
ไอ้เหี้ย M6 M67 ไม่เคยลองว่ะ
You play alone?
เอาระเบิดกูไปเอาระเบิดกูไปท็อปเอาระเบิดกูไป
Go back.
ใส่เดี๋ยวใส่ไว้ในเสื้อมันใส่ไว้ในเสื้อมัน
I'm just myself, only play myself. There's only six on the server.
เออ
อืม
You can play with me. You want to play with me?
ไอ้ บาสบาส
I've got one buddy. Let's see what I've got left.
บาสบาสบอกมันว่าเก็บเสื้อแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูยังไม่ได้ทำ
ที่ ใส่ระเบิดไว้ใส่ระเบิด
มันมองอยู่ มันมองอยู่ไอ้เหี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เดี๋ยวกูเองมันยัง
I don't kill you.
ไม่เห็นหรอก
I don't kill you.
เดี๋ยวบังไว้ให้เดี๋ยวบังไว้ให้เดี๋เดี๋ยว
Okay.
เฮ้ยอย่าไปตรงเสื้อมัน
บังไว้ให้
Just
โมแกะสลักระเบิดแล้ว
save just security.
แกะแล้วใช่
เออแกะแล้วเดี๋ยวกูยัดใส่เสื้อมัน
Problem.
ยัดแล้วยัดแล้วหนีหนีหนีบอก
เอามึงไป
โอเคโอเค
มันให้มัน
ดึงของก่อนดิเฮีย
บอกมาแล้ว
เฮ้ยกูยัดใส่เสื้อมันแล้วนะเว้ยอย่าไปเก็บนะเว้ย
เออ
ไปดึงของก่อนมีแม็ก MP5 M5 ด้วย
มึงอย่าไปดึงของในนี่นะเว้ยเหี้ยในเสื้อมันน่ะกูใส่ระเบิดไปแล้ว
เออกูวิ่งมาตั้งหลักมองมันละ
แป๊บนึงดิแป๊บนึงดิ
มันจะฟักจริงๆพวกมึง
Please. Okay.
บาสวิ่งออกมา
Okay.
เฮ้ยฝากเอากระเป๋ามันมาด้วย
Okay. Good to see you.
อย่าไปอย่า เข้าไปรีบวิ่งออกมาเดี๋ยวมันเก็บของไอ้เหี้ย
You get the gear.
มึงอะรีบออก มา
You get your gear, okay?
เออละ
You get your gear.
Okay.
โอเคโอเค
โอเค
โอเคโอเค
มึงวิ่งหนีออกมาด้วยไอ้ท็อปไอ้บาสไอ้สัตว์
เออ Stand Stand up, stand up.
โอเคโอเค
Stand up.
มึงอย่าไปอยู่ใกล้มันนะมึงไอ้ สัตว์
Get out, get out. ใจเย็นดิ
กลัวมึงตายไอ้เหี้ย
ไม่ตายเออไม่หรอกแหม roleplay ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้ก็ขำแล้วหัวค้างฆ่าคนบ้าป่าเถื่อนอีก ผมแก้ได้
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอเคอ้าวไม่หลุดว่ะ
หลุดดิ เอา
Yeah.
เย้มึงก็ มาได้
A and D A and
เดี๋ยวมันก็ทำได้
D.
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เองอ่ะ ไอ้บาสหนีพี่
Hey, goodbye, dude.
Thank you.
Motherfucker Oh my god เฮ้ยเฮ้ยมันยืนดูอ่ะมันยังไม่ใส่ไอ้สัตว์
เอาไม่ระเบิดวะ
มันยืนดูเฉยอ่ะ
You can go with
ทำชวนมันก่อน
me. Come on, come on, come with me.
ไอ้เหี้ย
เช็คอีกเช็คอีกเช็ค
เรียบร้อยเรียบร้อย Oh my god
โอ้ยเหี้ย
motherfucker
สไตล์
Oh shit! Oh shit!
Oh motherfucker
Oh shit! Damn it.
Oh motherfucker
Oh <laughs> oh shit! Oh shit!
โอ้ยเย้
เอ้ยของไม่รูนด้วยว่ะ
ขอกระเป๋าแล้วกัน
ของไม่รูนด้วยว่ะ
รองเท้ารูนไง รองเท้ารูนแทน
อืม
Man! Oh shit, man!
เอาไม่ได้ก็เปลี่ยนกระเป๋ามาเหรอ
ไอ้ก๊อก ก๊อกมันไม่เอาเหรอ
อย่าโมเอากระเป๋ามัน
กลางได้ยินเราแล้ว
ไม่ทันหรอกดู
แต่เบ็ดกลางอะได้ยินเรายิงแล้ว
ขนาดยิงแม่งยังทันเลยเนี่ย
เล็งไม่ทันอ่ะ แม่ง
มันยึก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 ด้วยไงกระตุกอ่ะ
เสียงแม่งเหมือนอืดด้วยนะเออแต่แม่งปริ้วไอสัตว์มาโคตรเร็ว
ใครยิงอ่ะ
ผมยิง ตะกี้เหรอไม่ได้ยิงนะ
โม
เฮ้ยผมโดนยิง
เฮ้ยโมซินโมซินโมซินข้างหน้า
โดนยิงผมโดนยิง
ตรงรถถังรถถังพี่รถถัง
พี่ เจอแล้วเจอตัวละ
ล้ม โดนยิงว่ะ ตายแน่เลย
ล่วงล่วงล่วง
ล่วง
ล่วงแล้วล่วงแล้วไปใครยิงอยู่อะ
พี่ เอาคืนได้แล้วพี่
แบบเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอีกตัวนึงอีกตัวนึงมีตัวนึงท้ายรถถังท้ายรถถัง
ปืนวิ่งเลย
วิ่งไม่ได้ มาช่วยหน่อยเร็ว
กูกำลังไป
รถถังรถถังรถถังพัง
เห็นละเห็นละ
ทราบ
ตรงนี้เป็นทางทิศเหนือ
แต่งตัวยังไงอ่ะโอ้โหจอซีดเลยขาหักอีกกู
ปืนซ้ำนะปืนซ้ำก่อนนะ
มันไปกำแพงแตกทิศเหนือ
ทราบ
ตัวนี้ก็วินเชส
อันนี้กู
ของรุ่นหมด
ใครอยู่ตรงรถถังอ่ะ
โอ้ย
เอา
ตายตาย
ยิงมัน
ตายยิงแล้วยิงแล้วไอ้เหี้ยมาจ่อได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ถ้าใครวิ่ง
ปืนพันไป
ใครอยู่หลังต้นไม้
ผม
เอามันวิ่งไปข้างหน้าเลยอ่ะ
มึง
พันไปก่อนอย่าเพิ่งสนใจกู
ข้างในข้างในข้างใน
ร่วง
ตายตาย
โอเค
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เย็ดแม่
อย่างเดียวแล้วพี่
มันบอก
ตะแคงกูว่าตะแคงข้างแน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวลงนาดำตรงไหนวะ
เงาดำที่มึงวิ่งเข้ามาไงฟาด
โอ้โหกระตุกชิบหาย
หน้าเขาอ่ะ
ปืนไปออกคุโซก้าดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปนู่นเลย เขตตะวันตก
ได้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 
จะไปหากระสุนหน่อย
ขึ้นบนเขาดูรอบๆดีกว่าเมื่อวานตรงเบสกลางเนี่ยแม่งเจอคนวิ่งทั่วเลย
ครับพี่ผมค้างแป๊บนึง
เบสกลางนี่มันเป็นจุดศูนย์กลางที่จะเจอคนจริงนะ
ไอ้ท็อปอยู่ไหนเพื่อน
ภูเขา
โอเค
ตาจะปิดละ
เหมือนจะเจอหอยลำหนึ่งเหรอ
ตรงไหน
เจอฮออีกลำหนึ่งจริงด้วยข้างหน้านู่นน่ะ
เออ
ไป
มีควัน
เออ เหมือนจะโล่งว่ะ
ไกลเนี่ยทำเป็นเล่นไกลเนี่ยจะได้ใกล้ๆ
เผลอๆวิ่งไปถึงแม่งฮอหาย
1,600 เมตรได้อะ
เอออย่างไกล
จากเนี่ย เฮ้ยไม่ถึง
800
พัน
800 800
ซ้ายมือเรามารถไปไหนเฮียจอดเฮียตรงนี้วะ
เออ
ปืนคน
ฮะตรงไหนพี่
ตรงม้วนฟางซ้ายมือ
เหมือนฟาง
ม้วนฟางตรงหน้าพี่อ่ะเห็นพี่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโมขาวเหรอ
คนหมวกขาวหมวกขาว
ไหนว่าเหมือนฟาง
หลังรถ
ซ้ายไอสัตว์ซ้ายไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมเนี่ย
หลังรถเหรอ
หลังรถก็มี
ตรงรถเลยนะ
ไม่ใช่
รถก็มี
ที่รถมีสองคนวะ
ใครอยู่หลังรถอ่ะใครอยู่หลังรถอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่มันพูด
มัน
หลังรถก็มีหลังรถก็มี
มันสองคนพี่หลังรถคนหนึ่งแล้วก็ม้วนฟางตรงข้ามผมคันคนหนึ่ง เอาวะ
กูนะ
งานนี้โดนปืน
อันนี้กูนะ
อ๋อหมุนฟางเห็นแล้วเห็นแแล้ว
ทางซ้ายเรา
ยิง
โอเคโอเคโอเค
หน้ากากเขาอ่ะใครว่าถอดกันนี้ถอดหมวกกันนี้ถอดหมวกให้หมดเลยตอนเนี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อมัน
ปืนอัดให้หน่อยอัด
ปืนเห็นกูป่ะปืนเห็นกูป่ะ ปืนเห็นกูไหม
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมึงแป๊บนึง
พี่โต้งผมจะบอกให้นะใครมาเทนแดงอ่ะ
ล่วงหนึ่ง
ตาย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 
เหลือหลังรถตัวหนึ่งเหลือหลังรถตัวหนึ่ง
ตาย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 
พี่ล่วง
พอพอพอ
I say surrender.
โอ้ AK
AK
หลบไป
หลบเฮียเลย
เป็นจังไดเนาะความหัก
เฮ้ย
เก็บแล้วเก็บลายบอฝรั่งเก็บลายบอหาม
<laughs>
แดงกูบอกแล้วมึงเป็นแดงเก็บบอคุย
โหย
ไม่หยางไม่หยางสูงหน่อยไม่หยาง
09วินเชส
โอ้ยส่วนวินเชสว่ะ
ลำธารเบ็ดกลางนะ
เจอคนเจอคนเจอคน
โยไง
กระต๊อบกระต๊อบกระต๊อบไม่ใช่กระต๊อบ
ต๊อบไหน
กระต๊อบพี่อยู่อะบาส
ฝั่งนู้นทุ่งโล่งอะนะ
ต้องมันจะวิ่งเข้าเบ็ดกลาง เสื้อดำเสื้อดำปลอกแขนขาว
เสื้อดำไม่ใช่
ตรงไหน
แขนเหลืองเสื้
กลางวิ่งเข้าเบ็ดกลางกระต๊อบทุ่งโล่งกลางวิ่งเข้าเบ็ดกลาง
กระต๊อบทุ่งโล่งกำลังเข้ากระต๊อบฝั่งไหนอะ
ฝั่งกีนฝั่งกีน
ฝั่งกีนกระต๊อบทุ่งโล่ง
มายิงแล้ว
อ๋อ
โดนไหมพี่
ไม่โดนครับ กระตุกอะ
วิ่งหนีอ่ะ
ตรงฮอตกอะนะ
เออเนี่ยทุ่งโล่งทุ่งโล่งเนี่ยยิงอยู่เนี่ย มดโลอ่ะมดโลทุ่งโล่ง
รู้แล้ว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 
มันวิ่งย้อนกลับไปทางนั้นแล้วทางกีนแล้วกูเห็นแล้วไอ้เหี้ยอย่างไกลเลย โอ้โห
ยิงเร็วจัง
300 เมตรอ่ะบาส
ไม่ทันตามไม่ทัน แม่งก็ต้องยิงไปเรื่อยๆถึงจะได้ค่า
อ๋อเห็นแล้วไอสัตว์โคตรไกลเลยไอ้เหี้ย
กูโดนดึงกลับด้วยเหลืองเรื่อง
ทุ่งโล่งทุ่งโล่งเลยเนียนเลย
กระสุนดีเลยว่ะ
วิ่งไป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  วิ่งไปที่โล่งที่โล่ง วิ่งฉีกขวาไปคนหนึ่งดิ
ที่อยู่ชูน้ำอยู่เนี่ย ยิงให้มันซิกแซกไป
เฮ้ยไม่มีของเลย เด็กใหม่เปล่า
ไม่เห็นว่าเห็นขาวๆถ่ายไปมา
เด็กใหม่
เด็กใหม่
เด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่
ปล่อยแม่งไปเถอะป่ะ แล้วก็วิ่งไปตามทางของเราเลยวะ
ไม่หนุกเลยฮะไรเฟิลไอ้เหี้ยยิงไป
โคตรไกล
เห็นกระสุนแล้วแบบ
แบะ
ยิงไปตรงจุดที่เราเล็งอ่ะกระสุนกว่าจะถึงอ่ะ2 วิได้อ่ะ
โดนดึงอยู่นะตอนนี้
ยิงซ้ำดิมันซิกแซกอ่ะ
นี่มันวิ่งย้อนกลับมาแล้ว
มันไปทางซ้ายอ่ะ
ใช่วิ่งย้อนกลับมาทางซ้าย
เลือดมันออกนี่
น่าจะโดนถาก
เย็ดแม่กระสุนเข้าลำกล้อง
กูว่าซีดอยู่เหมือนกันนะสภาพมันนะ
เฮ้ยมีคนทางขวาทางขวาทาง2 นาฬิกาตัวหนึ่งสองตัว
เห็นแล้ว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 
เห็นแล้วสองตัว
มันล่อมันล่อมันล่อกูถอยก่อน
เห็นแล้ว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 มันเห็นเด็กใหม่มันเห็นเด็กใหม่มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
พวกมึงอยู่ไหนวะ
คานคานนั่งคาน
มันหมอบอยู่
เดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิง
เฮ้ยมันเห็นเด็กใหม่มันยิงเด็กใหม่
มันยิงเด็กใหม่มันยิงเด็กใหม่
โอเคเรานั่งนั่งนั่ง
เล่นแม่งเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รอเราหายเหนื่อยก่อนรอหายเหนื่อยก่อนมันต้องคุยเสร็จ
บอกตำแหน่งกูมั่ง กูวิ่ง
รอเราหายเหนื่อยก่อนรอเราหายเหนื่อยก่อน
บอกตำแหน่งกูมั่ง
อยู่ตรง
เฮ้ยบอกตำแหน่งกูมั่ง
เขาเบ็ดกลางวิ่งไป วิ่งลงใต้วิ่งลงใต้
โลโกโววิ่งไปเฉียงไปโลโกโวเฉียงไปโลโกโว
เออข้าวิ่งอยู่
ฟูอยู่ฟูอยู่มอเทสสองตัวเลย
มาเทสสองตัวมาเทสสองตัว
มอเทสฟ้ากับมอเทสเขียว
รอมัน
มันวิ่งตามเด็กใหม่
ร้านโล่งข้างหน้านู่นนะ
ไอ้มันวิ่งยาวแล้วมันวิ่งยาวแล้ว
มาไปลงนอนี่ไอ้ลงนา
เฮ้ยมันนั่งแล้วนะมันนั่งแล้วอ่ะ
ลงนา LS ลงนา LS
ไม่ได้ไม่ได้ไกลไกล
โอเคลงใน LS โอเคทราบ
ไม่เดี๋ยวล้อมก่อนดักหน้าดักหลังเดี๋ยวล้อมก่อน
น่ะมันนั่งยิงอยู่น่ะ
รู้ยิงยากไกลไกลมันไม่เห็นเรามันไล่แต่นั่นไง
มันไม่เห็นเราเว้ย
ไม่ใช่แม่งไม่บอกนะไอสัตว์ว่าโยโก
โดนตูดโดนตูดตัวหนึ่งโดนตูดตัวหนึ่งขาหักขาหัก
นั่งแล้วนั่งแล้ว
ตายหนึ่งเอ้ยยัง ตัวขวาตัวขวาล่วงตัวขวาล่วงอยู่ขาหัก
สลบสลบตัวขาสลบ
เหลืออีกตัวหนึ่งด้านซ้าย
ตัวซ้ายไปอยู่หลังต้นพุ่มไม้
หลังพุ่มไม้ตัวหนึ่งนะตัวนั้นสลบนะตัวขวาสลบ
ไม่สลบไม่สลบคานคานเดี๋ยวกูแค่เดี๋ยวกูยิงกูใกล้
สลบ ตัวขวาสลบตัวขวาสลบ
ตามที่
เวมขยับอยู่นะ
ตัวขวาสลบเห็นกูเห็นเลยชัดชัดมาก
ขวาสลบแล้ว
ตัวซ้ายอยู่พุ่มไม้ซ้ายอยู่พุ่มไม้ ยิงอยู่
ไอตัวทุ่มไม้โดนกูยิง
เอ้ยมันนั่งแล้วมันนั่งแล้วมันวิ่งแล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
แม่เย็ดทำไมมันไกลจากกูจังวะ
แม่เย็ดกูได้ยินแต่เสียงปืนไอ้เหี้ยกูไม่เห็นเลยว่าอยู่ไหนกัน
โอ้ยหายากกว่าบอกยากเลยอ่ะมันอยู่ทางทุ่งโล่งอ่ะ
อยู่ทางซ้าย
ยิงกันอยู่
ไอโยได้มายิงได้มายิงบ้าวันนั้นอ่ะไอ้
ของไอ้นี่เหรอ
ยิงไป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 เดี๋ยวกูอยู่อ้อมขวาให้ยิงไป
กูเห็นล่วงว่ะล่วงว่ะ ใครอยู่พุ่มไม้มันใช่ป่ะล่วงแล้วอ่ะ
มันอยู่ตรงพุ่มไม้
มัน
ล่วงแล้วใช่ป่ะ
ยิงโดนไปสองนัดเมื่อกี้
ไกลไหมกูอยู่ทางซ้ายของโรงนาไกลไหม
กูซ้ำ
ตัวขวาสลบ
ลงนาตรงไหน
โรงนาดำยาวที่ยิง LS อ่ะทางซ้ายใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละอยู่แถวนั้นแหละ
กลับมาวิ่งกลับมา
วิ่งลงมาทางกลางเดี๋ยวกูซ้ำตัวนี้ก่อนตัวสลบก่อน
ยังไม่ถึง
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งซ้ำ
ซ้ำมาเดี๋ยว เลือด
เดี๋ยวดึง
Jump.